ถัดมาก็คือโลหิตจาง ทุกคนอาจจะมีความรู้ตรงนี้อยู่บ้างพอสมควรแล้ว วันนี้อาจารย์ก็เอามาย้ำกันอีกทีนึง ว่าโลหิตจางเนี่ยจะเป็นสาเหตุที่สำคัญมากๆที่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย สาเหตุหลักเลยที่ทำให้เกิดโลหิตจางแน่นอนเรื่องของการขาดอาหาร ไม่ว่าจะเป็นพวกธาตุเหล็ก กรดโฟลิก หรือวิตามิน บี สิบสอง จำเอาไว้เลยนะคะ สามตัวนี้เหล็กโฟลิก หรือวิตามิน บี สิบสอง ถ้าขาดใดๆตัวหนึ่งเนี้ยก็จะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้ ง่ายมากขึ้นนอกจากอากาศนอกจากสาเหตุของพันธุกรรม แล้วก็โรคเรื้อรังบางอย่าง โรค เอ็น ซี ดี บางอย่างเนี่ยซึ่งเราอาจจะนึกไม่ถึง เป็นเบาหวานนานๆ หรือเป็นโรคไตนานๆเนี่ย ก็จะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้ โดยเฉพาะโรคไต เพราะว่ามีฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับสารที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดเลือดในร่างกายเราเนี่ยอยู่ที่ไต เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าคนที่ล้างไตฟอกไตจำเป็นต้องฉีด สารบางตัวเข้าสู่ร่างกายเพื่อกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดนะคะ ริดสีดวงทวาร อันนี้ก็คงชัดเจน ทุกคนคงนึกภาพออกเพราะจะมีการสูญเสียเลือดค่อนข้างเยอะ ถ้าทดแทนไม่ทันนะคะ ผลสุดท้ายก็จะทำให้เกิดโลหิตจางได้ ร่างกายขาดเลือดได้ มีแผลในระบบทางเดินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะหรือลำไส้ มะเร็งก็ทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้นะคะ การใช้ยาต้านการอักเสบบางตัวนานๆ ก็จะทำให้เกิดมีปัญหา ในแผลเกิดแผลขึ้นในระบบทางเดินอาหาร ผลสุดท้ายก็จะมีการสูญเสียเลือดได้ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดโลหิตจาง แล้วทำไมโลหิตจางถึงทำให้เกิด ภาวะอ่อนเพลียเหนื่อยล้ากับร่างกายได้นะ อีกอันนึงที่อยากจะพูดเอาไว้ก็คือในวัยเจริญพันธุ์ ผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือนอยู่แล้วแต่ละเดือนเสีย เสียรอบเดือนมากๆ เสียเลือดประจำเดือนมากๆเนี่ยโอกาสที่จะมีภาวะเพลียเหนื่อยง่ายอ่อนล้า จากการที่กลายเป็นโรคโลหิตจางโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว หรืออาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ เช่นหลังมีเมนไปแล้วสักอาทิตย์หนึ่งจะรู้สึกว่าร่างกายช่วงนั้นเพลียมาก เพราะถ้ามีการสูญเสียเลือดมากแล้วทดแทนไม่พอ ก็แน่นอนก็จะเกิดภาวะโลหิตจางตรงนั้นเกิดขึ้น นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงเพลียง่ายเหนื่อยง่าย เป็นเพราะว่าภาวะโลหิตจางเกิดขึ้นเนื่องจากเม็ดเลือดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาไม่พอไม่ทัน กับการที่เม็ดเลือดแตกสลายไปนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเม็ดเลือดแดงนี่มันมีสารฮีโมโกลบิน สารสีแดงในเม็ดเลือดทำหน้าที่ขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย อาจารย์จะเปรียบเทียบตัวฮีโมโกลบินตรงนี้มันเหมือน รถบรรทุกขนส่งออกซิเจน ไปเลี้ยงร่างกายต่างๆถ้ารถบรรทุกน้อยโอเคแค่ช่วงบ่ายๆ ออกซิเจนทุกอวัยวะก็แทบจะหมดแล้วไม่พอใช้ ร่างกายก็จะต้องเพลียเหนื่อยอาจจะต้องพักรู้สึกง่วงมากนะคะเป็นได้กับทุกวัยเลยทีเดียว เราจะต้องพักสักพักหนึ่งสัก สองถึงสาม ชั่วโมงถึงจะกลับมามีแรงทำงานต่อได้แต่ขณะเดียวกันบางคนที่เขาไม่มีภาวะโลหิตจางนี่เขาสามารถลุยงานไปได้ตลอด ถึงมืดถึงค่ำก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียอะไรนะคะ เราจะดูได้ยังไงเราดูได้ด้วยการเจาะเลือดจะเร็วที่สุดแต่ไม่ใช่มานั่งดูด้วยอาการซีดที่แสดงออกมาให้เห็น ที่เล็บที่เปลือกตาอะไรตรงนั้นแสดงว่าไม่ไหวแล้วแสดงว่าเป็นแล้วค่อนข้างเยอะรวมทั้งอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียด้วยก็แสดงว่ามันเริ่มเป็นนานมากแล้วเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องมีการตรวจวัดระดับ ฮีโมโกลบินในเลือดบ้างนะคะอย่างน้อยก็สักทุกหกเดือน หรือถ้าใครตรวจแล้วไม่ไม่เป็นอะไรปกติก็สักปีละครั้งก็ยังได้ ค่าที่อาจารย์จะฝากเอาไว้ให้ก็คือในผู้หญิงประมาณสิบสองกรัมต่อเดซิลิตรนะคะผู้ชายจะต้องมากกว่าสิบสามกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไปถึงจะถือว่าอยู่ในระดับปกติ แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆเนี่ยผู้หญิงก็น่าจะต้องไปถึงสัก สิบสาม สิบสี่ ผู้ชายก็ไปเลยไปถึง สิบสี่ สิบห้า ได้เนี่ยก็จะปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็จะมีพลังงานใช้ได้ดีตลอดไปเพราะร่างกายทุกเนื้อเยื่อจะได้ออกซิเจน ไปช่วยในการเผาผลาญให้เกิดพลังงานเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นชัดเจน ถ้าขาดพลังงานเมื่อไหร่ทุกอวัยวะก็จะปวกเปียก นะคะไม่สามารถทำงานได้ก็จะส่งผลให้ร่างกายเหนื่อยล้าอ่อนเพลียไปนะคะ อาการก็มาได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว ตั้งแต่รู้สึกเอ๊ะเวียนศีรษะง่ายๆนะคะพอลุกขึ้นเร็วๆก็รู้สึกมึนงง ปรับตัวไม่ได้ก็ให้ให้ คิดไว้ว่าอาจจะเป็นโลหิตจางก็ได้ พอไปออกกำลังกายหรือไปทำงานอะไรทั้งนิดนึงก็รู้สึกเหนื่อยง่ายเพลียง่ายอันนี้ก็ใช่ นะคะยืนยืนอยู่ก็รู้สึกเซเซทรงตัวไม่ได้นะคะอาจจะมีมือเท้าเย็นบ้างในบางครั้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าการไหลเวียนเลือดไม่ดี นะคะไม่เพียงพอหมดสติอันนั้นก็แสดงว่าเป็นค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วถ้าเยอะมากๆก็จะไปเล่นงานระบบหัวใจทำให้ระบบการเต้นของหัวใจได้ผิดปกติไป นะคะถ้าตัวเหลืองตาเหลืองนี่ก็แสดงว่าค่อนข้างเยอะมากและซีดมากนะคะบางรายก็จะมีเสียงอื้อๆในหู นะคะหรือบางรายก็จะมีอาการมากจนทั้งถึงขั้นแน่นหน้าอก อันนี้ก็จะเป็นอาการของโลหิตจางทั้งหมดสาเหตุเรารู้แล้วเนาะ ว่ามาจากอะไรได้บ้างแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะทำให้เกิดร่างกายอ่อนเพลียเหนื่อยล้าได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับพฤติกรรมแก้ไขที่ตัวสาเหตุนะคะ แน่นอนถ้าเจออาจารย์ปิยาก็ต้องเจอเรื่องของอาหารนิดนึง การรับประทานอาหารเพื่อที่จะเสริมสร้างธาตุเหล็ก แล้วก็ทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น แล้วก็ปลอดภัย ไม่ไปเสี่ยงต่อการมีภาวะกรดยูริกในเลือดสูง หรือการมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง เพราะหลายคนมักจะเข้าใจว่าเครื่องในทั้งหลายโดยเฉพาะตับเนี่ย มีธาตุเหล็กเยอะ ถ้ารู้ว่าตัวเองซีดก็จะไปตั้งหน้าตั้งตากินกินเครื่องในกินตับเยอะมาก แล้วผลสุดท้ายก็คือในตับนี้ก็จะมีสารเพียวริน ซึ่งจะกลายไปเป็นกรดยูริกในร่างกายเรา ก็จะทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นเกาต์ง่ายขึ้น แล้วก็มีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงในเครื่องในทุกชนิด ก็ผลสุดท้ายหายจากโรคหนึ่งก็จะไปเป็นอีกโรคหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นแหล่งของธาตุเหล็กอาจจะเน้นที่เป็นเนื้อสัตว์มากกว่าพืชทั้งหลายด้วย พืชทั้งหลายถึงไม่จะมีธาตุเหล็กเยอะก็จริง แต่เวลาเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ย การย่อยการดูดซึมจะได้ไม่ดีเท่า กินเข้าไปร้อยส่วนอาจจะเข้าไปถึงปลายทางได้แค่สิบส่วนนะคะ แต่ถ้าได้จากเนื้อสัตว์เนี่ย จะมีคุณภาพของธาตุเหล็กที่ดีกว่า แล้วก็ดูดซึมได้ดีกว่า ก็คือเป็นเนื้อสัตว์ทุกชนิด ที่ไม่ติดมันไม่หนังไม่มีไม่กินหนังสัตว์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าต้องรับประทานวิตามินซีควบคู่ไปด้วย ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นวิตามินซีในรูปของเม็ดยา เป็นวิตามินซีที่อยู่ในรูปของ น้ำมะนาว น้ำส้มนะคะ หรือผลไม้บางอย่างก็ได้ที่มีวิตามินซีเยอะๆ เช่นฝรั่งมะขามป้อม พวกนี้ก็จะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กเนี่ยเข้าไปได้ดีขึ้น ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กจากการกินไม่พอได้ดีแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงจากการกินผิดวิธี ซึ่งจะทำให้การทดแทนดันได้ธาตุเหล็กจากพวกเครื่องใน อย่าลืมจะทำให้เราเป็นเกาต์ง่ายขึ้น จะทำให้เรามีคอเลสเตอรอลสูงง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีทดแทนอันหนึ่ง แล้วก็จะแก้ไขปัญหา อ่อนเพลียเหนื่อยล้าได้จากภาวะโลหิตจาง แต่ถ้าสมมุติจางมากๆจางเรื้อรังต่ำกว่าสิบ ค่าฮีโมโกลบินต่ำกว่าสิบ หรือแตะแค่สิบเอ็ดกว่าๆไม่เคยขึ้นมาถึงสิบสองหรือสิบสามเนี่ย ให้นึกถึงภาวะ ทาลัสซีเมียแฝง นะคะ กลุ่มพวกนี้เม็ดเลือดแดงจะแตกง่าย แต่ไม่ถึงกับเป็นทาลัสซีเมียจะแตกง่ายเร็วกว่าชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลองปรึกษาแพทย์ อาจจะต้องกินในรูปของกรดโฟลิกกับวิตามิน บี สิบสอง ควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่จะไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดให้ทันกับการสูญเสียกับการที่ต้องใช้งานไป ในแต่ละวันหรือในแต่ละช่วงรอบเดือน โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะ ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทโลเมียร์ใน โรคโลหิตจางบางชนิด ถ้าเป็นโลหิตจางชนิด aplastic anemia ก็เกิดขึ้นจาก ภาวะของไขกระดูกฝ่อ ไขกระดูกทำงานได้ไม่ดี นะคะ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสเต็มเซลล์ของ เซลล์ที่สร้างเม็ดเลือด ถ้าเทโลเมียร์สั้นเซลล์ที่สร้างเม็ดเลือดพวกนี้สเต็มเซลล์กลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำก็จะลดจำนวนลง พอลดจำนวนลงแล้ว การที่เอาสเต็มเซลล์พวกนี้จะต้องถูกนำไปสร้างเป็นเซลล์ต่างๆของเม็ดเลือด คราวที่แล้วอาจารย์พูดถึงเรื่องสเต็มเซลล์ไว้แล้วนะ ทุกคนไปย้อนดูได้ว่าสเต็มเซลล์ของเนื้อเยื่อไหน ก็จะถูกนำไปสร้างเนื้อเยื่อชนิดนั้นๆ สเต็มเซลล์ของกลุ่มเซลล์ที่จะนำไปสร้างเป็นเม็ดเลือดชนิดต่างๆ ถ้ามีเทโลเมียร์ที่สั้น ก็จะทำให้สเต็มเซลล์เซลล์ต้นกำเนิดได้น้อย เพราะฉะนั้นการสร้างเม็ดเลือดออกมาทุกชนิดก็จะน้อยไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาว หรือเป็นเม็ดเลือดแดง หรือเป็น platelet เกล็ดเลือดพวกนี้ก็จะลดน้อยไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลสร้างเสริมสุขภาพของเทโลเมียร์ให้ดี ก็สามารถที่จะช่วยแก้ไขได้สาเหตุภาวะโลหิตจางจากการที่ไขกระดูกทำงานได้ไม่ดี มีการสร้างเม็ดเลือดขึ้นมาไม่พอ สาเหตุเนื่องจากมีการลดน้อยลงของสเต็มเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้วัฒนชีวาเข้ามาช่วยมีบทบาทได้ชัดเจนมากสำหรับคนที่มีปัญหาภาวะโลหิตจางจากกรรมพันธุ์ตรงนี้นะคะ